สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ เรามาอยู่ที่หน้างานนะครับ เป็นบ่อรูปหัวใจนะครับ ตอนนี้ก็ได้เอารถลง ไปข้างล่างนะครับ เพื่อ ที่จะเจาะสะดือนะครับ มาดูมาชมกันว่านะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆบริเวณนะครับ บางคนมีข้อสงสัยว่า รถขนาดนี้จะขุดลึก ได้ไหม นะครับ อะไรไหม เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังว่า ความเข้าใจนึกว่าถ้ารถยืนที่พื้นตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรถใหญ่ก็ขุดได้ลึกประมาณอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ แต่รถขนาดนี้ก็ประมาณ 3 เมตรกว่าๆก็มันสุดเกือบสุดมือแล้วนะครับ ก็ จะเล็กหรือใหญ่นะครับ ก็ต้องลงไปข้างในบ่อเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะเจาะนะครับ ความลึกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเดินพา ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นเบิร์มครับ 1 ชั้น 2 ชั้นนะครับ แล้วก็ไปข้างล่างแล้วจะไปเจาะสะดือน้ำข้างในนะครับ บางคนสงสัยนะครับว่า รถเล็ก นะครับ จะขุดได้ลึกไหมนะครับ ได้ลึกครับ อยู่ที่สภาพดินด้วยนะครับ สภาพพื้นที่ สภาพ ดินแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้า สภาพดินแบบนี้นะครับ ก็จะ ลงไปเจาะได้นะครับ ถึง กี่เม็ดก็ได้นะครับ ถ้าสภาพดิน แข็งนะครับ ต้องเข้าใจด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ยืนอยู่ข้างบนนะครับ ยืนอยู่ข้างบนตรงนี้ ถ้ายืนอยู่ข้างบนนะครับ ขุดไม่ได้ลึกถึงขนาดนี้นะครับ ต้องลงไปข้างล่างนะครับ ก็อยู่ที่สภาพพื้นที่ด้วยนะครับ อยู่ที่สภาพดินนะครับ ถ้าเป็นดินเลนหรือเป็นดิน ทรายก็ไม่อาจ จะลงไปขุดลึกได้นะครับ ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นบ่อ หัวใจของเรานะครับ ก็ได้ประมาณ 40-50% แล้วนะครับ วันนี้ นี่ก็เจาะ รถจะลงไปเจาะสะดือนะครับ เจาะสะดือนะครับ คันเล็กก็ จะช่วยทอยดินนะครับ ตักใส่ ดำนะครับ เป็นการ เอาดินออกนะครับไม่ให้รถคันใหญ่นะครับเวลาตักดินไปนะครับ ดินจะกองสูงนะครับจะใส่ดินไม่ได้นะครับต้องช่วยตักออกนะครับ นี่ครับ คือ ที่เข้าใจกันนะครับ รถต้องลงไปข้างล่างอย่างเดียวนะครับถึงจะขุดลึกได้นะครับ เล็กใหญ่ก็ไม่สำคัญขุดลึกได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าการที่ ขุดต้องเอารถลงไปข้างล่างอย่างเดียวนะครับถึงจะขุดได้ลึกนะครับเพราะว่าถ้ายืนอยู่บนพื้นข้างบนนะครับนี่ พื้นบนนะครับนี่ดูพื้นบน1 2 3ชั้นนะครับลงไปนะครับ นี่นะครับ สภาพ ดินนะครับอยู่ที่สภาพดินนะครับ ถ้าดินแข็งเราก็ลงไปได้ถ้าเกิดว่าน้ำออกหรือว่าดินเป็นเลนเป็นทราย ก็ไม่สามารถ ถึงว่ารถใหญ่ก็ลงไปไม่ได้เหมือนเดิมนะครับขุดไม่ได้ลึกเหมือนเดิมนะครับ คันเล็กนี่ก็ลงไปได้นะครับแต่ว่าอาจจะช้านะครับ <laughs> บ่อขนาดนี้ก็อาจจะขุดเป็นเดือนนะครับ <laughs> นี่ครับรถก็ เป็น PC 130นะครับ ถ้าบางยี่ห้อก็120บ้าง140บ้างนะครับ แต่รุ่นนี้เขาผลิตมา130นะครับ ก่อนนี้ก็มี120แล้วแต่บางยี่ห้อนะครับคือไม่เหมือนกันแต่ ประมาณ120 130 140ก็ เทียบเท่ากัน เท่ากันนะครับปุ้งกีจะเท่ากันอยู่ที่ว่าความแรงหรือ แรงม้าต่างกันนะครับแต่ เรื่องปุ้งกีเรื่องอะไรก็เท่ากันหมดนะครับ นี่ครับเป็นบ่อของเรานะครับ ให้ชมรอบๆบริเวณอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคนะครับ บ่อรูปหัวใจนะครับ หัวใจถวายวัด นี่ครับเพราะว่าวัดอยู่ตรงนี้นะ <laughs> ตรงป่านี่นะครับ <laughs> วัดป่านะครับ <laughs> ผมได้ฟังธรรมะทุกวันนะครับ ทุกเย็นทุกเช้านะครับ ตี 4ผมก็ได้ฟังแล้วครับ <laughs> โอเคเลยครับ นะครับ บางคนก็ยังไม่เข้าใจเนาะเราก็ต้อง อธิบายนะครับ ให้เข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินรอบๆบริเวณของเรานะครับบ่อนี้ก็ลึกอยู่ที่ประมาณนะครับ ถ้าเจาะสะดือไปนะครับ จะเจาะลงอีกสัก2 หรือ 3 เมตรจาก ที่จุดที่เราขุดนะครับ 3-4 เมตร 5 เมตรก็ได้นะครับ ให้มันลึกเป็นสะดือนะครับ ส่วนที่จากที่ ผมยืนก็อยู่ที่ประมาณ 4 เมตรแล้วนะครับ นี่นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือ ดินเดิมนะครับ ตรงนี้คือดินเดิมนะครับ เป็น ชั้น2ชั้น3นะครับ ชั้น4นะครับ 4 ชั้นนะครับ เริ่มจะเป็น รูปร่างแล้วนะครับ ก่อนกินข้าวเช้านะครับ เมื่อเช้าลุยแต่เช้าเลยนะครับ <laughs> ด่วนกลัวฝนตกนะครับ ต้องรีบหน่อยนะครับ เอารถลงไปเจาะสะดือข้างล่างแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคเลยนะครับ วันนี้ก็ น่าจะเจาะเสร็จนะครับ ข้างในแล้วก็เหลือ ตกแต่งคันสระนะครับ ก็จะ ตกแต่งคันสระแล้วก็จะ บางจุดก็จะขยายเบิร์มให้มันกว้างอีกนะครับ กันพังนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ติดตามชมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลงอัปเดตให้ ท่านผู้ชมนะครับ FC ได้ชมเรื่อยๆนะครับ เป็นบ่อรูปหัวใจนะครับ ฝั่งนี้ ทางบ่อทางด้านเลข8ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ก็มีน้ำซึมมาบ้างนะครับ มีน้ำซึมมานิดๆแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอขอบคุณและนะครับ ให้กำลังใจ ผมด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณ FC นะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ไปทำกับข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ